นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งไหนเทนเร็ว นั่งลง
ถ่ายรูปคู่กันป่ะ
นี่มีเศษ20อ่ะ
เจ๊กล้าจับกระต่ายได้เหรอลูกเก่งจังเลย
นี่ ตรงนี้มีเศษ20ไหมครับ
มีเตี๋ยวมี
มีหนูด้วยนะไปดูหนูไป เนี่ยอันนี้หนู ไป ไปเลย มันไม่ยอมออก
ลิชา ลิชามาทางนี้ค่ะ
มานี่ กูตอบเลย จะออกยัง
ลิชาให้เอาจะซื้อแครอทให้กระต่ายไหม
ซื้อไปแล้ว
อ๋อซื้อไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
กี้มีใครพกตังค์บ้าง
อะไรนะ
มีใครพกตังค์บ้าง
อ้าวคุณตู้ไง ผมหมดไปแล้วเมื่อกี้ไหนลูกไหน
อ่ะ เลเทนเดินไปเอาตังค์ที่เตี๋ยวมาไป
ตาตังเขียวอ่ะ
ซื้อแครอทก่อน
น้องเจ้าอีกเหรอ
ใช่ไปเดี๋ยวแม่พาเข้าไป
ผมซื้อให้ไปอันนึงแล้วเมื่อกี้
อ๋อโอเคไปค่ะ
เข้าได้เลยค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะคะบอกพี่ก่อนเดี๋ยวหนูเอาตังค์มาให้นะคะ
ข้างใน
ทางนี้ค่ะลูก ทางนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลักประตูเข้าไปเลย
กลัวเต่าไม่กลัวหรอกเต่าน่ะ
อุ้ยดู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 
เฮ้ยดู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 พี่เขาอุ้ม
พี่ทำสิ ไป ไป
ลิชาไม่กลัวแล้วเหรอ
โอ้ยวันนี้เรามาไม่มีคนเลย
นี่ข้างหลังลูกลิชาตัวนี้ตัวนี้
เจ๊ให้ลิชาไปใกล้ๆตรงนี้ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
ตัวนี้ ลิชาเก่งมาก
อ๋อ
ไม่ให้เต่าเนอะลิชานี่ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่
ติชานั่งเร็วค่ะติชานั่ง ติชานั่งอุ้ยระวังระวัง
เอาวางไว้เลยค่ะ
ให้เขาเลยให้เขาเลยค่ะเดี๋ยวเขา เจ๊ดูแม่ดูแม่อะไรเนาะดิเล่นชิงช้า เดี๋ยวพี่ต้องเดินเข้าไปตรงนั้นได้ใช่ปะ ติชาติชาหันมามองมิกกี้ด้วยค่ะ
ใหญ่ นี่
ติชา
เอาให้พี่เขาดิลูก
ติชาทางนี้ค่ะติชา
เยี่ยม
อ่ะให้เขาเร็วค่ะให้เขาเร็ว เมื่อกี้ไม่มีค่ะลูก
ลิชาไม่กลัวแล้วอ่ะ
ติชาให้เขาสิคะ เจ๊ดูไอ้น้อยกับแม่ดิ
ไหน ไหน
ริชาดึงให้เขาเลยค่ะลูกริชาดึงออกมาเลยเขาขอแล้วค่ะ ไอ้ชาพี่อย่าแกล้งสิ
มีหนูด้วย
ใช่
มีเต่าด้วย
ริชาไม่ให้เต่า
ริชาว่ากลัวเต่า คอปง่วงแล้วเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แหละเจ๊พาคอปกลับแล้ว
ไป อุ้ยร้อนร้อน
กลับแล้ว
เจชาลองเหยียบข้างหลังนะจ๊ะเอาให้เขาให้หมดเร็วๆจ้ะลูก
อัดคลิปไว้ให้เขาดูไง เจ๊ชาเก่ง
ชาลองเหยียบไก่ข้างหลังนะคะ
มาเจ๊ออกมาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ออกมานะเอาถุงขยะมาทิ้งนะคะ
เอาถุงขยะมาทิ้งนะลูก
ไม่ดื้อสิไอ้พวกเจ้ากระต่าย
เขาชอบแรบบิด
ไป หมดแล้ว เฮ้ยเจ๊ชาโดนลุม
โอ้ ลิชาชอบแรบบิดเหรอลูก อุ้ยรักรัก
ไปไม่ได้ไปไม่ถูก ไปไม่ถูก
โอ้ลิชาชอบเหรอลูกเหรอ rabbit มี baby rabbit ด้วย
จับ
ละมุนละไมเหลือเกินนะคุณเอ้ย
โอ้โอ้โอ้มา
ไปเสร็จแล้วค่ะ
ริชาจะเกาให้
โอ้ลิชาจะเกาให้
ไปค่ะไปแล้วค่ะ
โอ้ลิชาจ๋ามีโตโต้ด้วยนี่โตโต้ตัวใหญ่มากเลยลูก
นิชาเขาบอกเขากลัวโตโต้ เจ๊ไม่ออกมาล่ะ
เอ๊ะระวังเขาออกระวังเขาออก
อ๋อ
ริชาออกมาได้แล้วค่ะ กลัว
กลัวกี้แบบลูก กลัวได้ไงเมื่อกี้ก็เดินจะถึงอยู่แล้วลูก
ตัวเต่า
มา เอามานี่ค่ะเอาถุงลูกกี้ก่อน โอเคเอาริชามานี่
กลัวแต่อยากจับ
ตัวแต่อยากจับ ไปเล่นชิงช้ากัน
ไปเล่นที่ชานะ
ใช่ค่ะ
อ้าวนี่เหรอเต่า
ให้ยายแกว่งไหมล่ะ
เอาเต่า
เห็นไหมเห็นพี่โตโต้ไหม
เขานอนเล่นเหรอคะน่ะ
โอ้มีพี่ชิปด้วยพี่โตโต้ด้วย
นอนอ่ะ นึกว่าลูกปั้นอ่ะ
น้องหลบไปอยู่ตรงจิ๋มๆนั่นเดี๋ยวมด
อุ้ย
โง่อีกละลูกหลานกูนี่แม่ง
บอกแล้วมันฟิว
ไอ้มดตรงนั้นแอนแอนลูก อยากนั่งเหรอกูอ่ะกูน้องขอนั่งหน่อย
ชายอยากนั่งกูพาน้องนั่งหน่อย
ถกกระโปรงไอ้ชาวอะไรทำอะไรชอบถกกระโปรง
กระโปรง
พาน้องนั่งหน่อยกู
ให้หลานนั่งหน่อยกู แก้มแดงปั๊บเลยหลานสาวค่อย
กี้แบบ เนี่ยพี่เกีย ผมไม่สูงกว่าเนี่ย
โอเคอาจารย์
ไม่หน่อยเมื่อกี้แบบโคตรสูงอ่ะ
โอ้ยแม่แจ้งกูนอนยิ่งสูงกูนอนนั่นร้องเสียวเลย
ไม่ ไม่ถามพี่นัทดิผมสูงกว่าอีกผมตัวเบากว่า
แล้วเฮียนันแรงมันเยอะใช่ไหม โอ้ ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะมา
ลองหน้าทิ่มนะ
เงยหน้าขึ้นหน่อยมองนี่มองนี่ ร้อนเหรอ
เอาแฟนไหนนึง
แก้มแดงปั๊บเลย
มันแบบ มันมีเนี่ย
มิกกี้จ๋าไปถ่ายรูปให้น้องหน่อยจ้ะ ใช่จ้ะ คอปเปอร์ครับ คอปเปอร์รองเท้าหล่อจังเลย
ไม่ถ้ามันไม่ติดว่ามันมีซอยเนี่ย เล่นเลยอะ
คอปเปอร์ง่วงเหรอลูก
ใครนั่งชิงช้า นี่ดูไอ้เทมแกว่ง
โอ้โห